นิทานเรื่องฟ้าลดา กวางน้อยผู้สร้างป่าแห่งความรู้ในป่าใหญ่ที่เคยอุดมสมบูรณ์ไปด้วยต้นไม้สูงใหญ่ ลำธารใสสะอาดและสัตว์ป่านานาชนิด แต่ปัจจุบันกลับกลายเป็นป่าที่แห้งแล้งต้นไม้ถูกตัดโค่นลำธารแห้งขอด สัตว์ป่าต้องอพยพหนีไปอยู่ที่อื่น มีกวางน้อยตัวหนึ่งชื่อฟ้าลดา ฟ้าลดามีขนสีน้ำตาลอ่อนดวงตากลมโตสีดำและเขาเล็กๆที่กำลังงอกออกมา ฟ้าลดาเป็นกวางน้อยที่น่ารักและมีจิตใจดีงามชอบช่วยเหลือผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสัตว์หรือแม้แต่คน วันหนึ่งขณะที่ฟ้าลดากำลังเดินหาอาหารอยู่ก็ได้ยินเสียงร้องไห้ดังมาจากใต้ต้นไม้ ฟ้าลดารีบวิ่งเข้าไปดู พบกระต่ายน้อยตัวหนึ่งนั่งร้องไห้อยู่ฟ้าลดาเข้าไปถามกระต่ายน้อยเป็นอะไรไปทำไมถึงร้องไห้กระต่ายน้อยตอบทั้งน้ำตา คือเราหาแครอทกินไม่ได้ ป่านี้ไม่มีต้นไม้เหลืออยู่เลย ฟ้าลดาบอกว่าไม่ต้องร้องไห้เดี๋ยวเราช่วยหาอาหารให้ ฟ้าลดาออกเดินทางไปยังป่าที่อยู่ไกลออกไปเพื่อหาแครอทมาให้กระต่ายน้อย ฟ้าลดาเดินทางไปไกลมากจนพบสวนผักของชาวบ้าน ฟ้าลดาจึงแอบเข้าไปในสวนผักแล้วคาบแครอทกลับมาให้กระต่ายน้อยกระต่ายน้อยดีใจมากกล่าวขอบคุณฟ้าลดาขอบคุณมากนะฟ้าลดา ถ้าไม่ได้เธอเราคงอดตายแน่ๆ ฟ้าลดารู้สึกสงสารเพื่อนสัตว์ที่ต้องอยู่อย่าง ยากลำบากในป่าที่แห้งแล้งจึงคิดหาวิธีที่จะทำให้ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ฟ้าลดาออกเดินทางไปยังป่าที่อยู่ไกลออกไป เพื่อหาเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ต่างๆ ฟ้าลดาเดินทางไปไกลมาก จนพบป่าที่อุดมสมบูรณ์ ฟ้าลดาจึงเก็บเมล็ดพันธุ์ของต้นไม้ต่างๆ กลับมาแล้วนำมาปลูกในป่าที่แห้งแล้ง ฟ้าลดาปลูกต้นไม้ทุกวันวันละเล็กวันละน้อย จนต้นไม้เริ่มเติบโตขึ้นเป็นต้นกล้า ฟ้าลดาดูแลต้นกล้าเหล่านั้นอย่างดี รดน้ำพรวนดินและกำจัดวัชพืช ฟ้าลดาทำอย่างนี้ทุกวันเป็นเวลาหลายปีจนต้นกล้าเหล่านั้นเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่ ป่าที่เคยแห้งแล้งกลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง มีต้นไม้สูงใหญ่ ลำธารใสสะอาด และสัตว์ป่านานาชนิดกลับมาอาศัยอยู่เหมือนเดิม เพื่อนสัตว์ต่างพากันดีใจและขอบคุณฟ้าลดาที่ทำให้ป่ากลับมาอุดมสมบูรณ์อีกครั้ง ฟ้าลดารู้สึกภูมิใจที่ได้ช่วยเหลือเพื่อนสัตว์และมีความสุขที่ได้ทำความดี ฟ้าลดาชอบอ่านหนังสือเขาจึงคิดว่าอยากจะแบ่งปันความรู้ให้กับเพื่อนสัตว์ในป่า ฟ้าลดาจึงเก็บรวบรวมหนังสือที่คนทิ้งไว้ในป่ามาไว้ในพงไม้ใหญ่ต้นหนึ่งกลายเป็นห้องสมุดแห่งป่าใหญ่ที่สัตว์สามารถมาอ่านหนังสือได้ ฟ้าลดายังชอบเล่านิทานให้เพื่อนๆฟังเพื่อสอนให้รู้จักการทำความดี ฟ้าลดากลายเป็นที่รักของทุกตัวในป่าและเป็นแรงบันดาลใจให้ทั้งคนและสัตว์ทำความดีต่อกัน แม้ฟ้าลดาจะเป็นกวางตัวเล็กตัวเล็กแต่หัวใจของเขายิ่งใหญ่และเต็มไปด้วยความรักและความเมตตา นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนเป็นสิ่งที่น่ายกย่อง ความมีน้ำใจจะทำให้เป็นที่รักของผู้อื่น การแบ่งปันความรู้เป็นการทำความดีอย่างหนึ่ง ความเพียรจะนำไปสู่ความสำเร็จ สัตว์ก็มีหัวใจควรดูแลและเอาใจใส่